ขบวนก่อนนะครับริ้วขบวนจะเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาธูปเอาเทียนผมก่อน
เลยผม อันนั้นไม่เป็นไรเราจุดแล้วไม่เป็นไร
นี่นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะมาแล้วมาแล้ว คุณแคทสวัสดีค่ะพี่มะลินะครับผมสวัสดีคุณแค
สวดบทคุณสวดจบเลยจบเลย
ทนะครับผมหรือว่าพี่อา พรเราเนาะพี่อามาเนาะ
สวดจบเลยจบตอนนั้นจบบอกสวดต่อเอาจนจบ
น้องแบงค์สวัสดี พี่โยพินครับนะครับผม
แบบยุดแต่แค่อิติปิโส เอาอ่อมเลยเอายาวเลย เอายาวเลย มันจะหลงเอายาวเลยดีกว่า เอาต่างว่าสวดเจ็ดบทเลยเจ็ดเที่ยวเก้าเที่ยวแล้วนะ
ฝนตกพี่อาพรก็ไม่ได้ไปเรียน
อะอย่าง
เทียนสิคะ <laughs> สวัสดีนะครับแคท อาพรด้วยครับนะครับผมจากน้องแบงค์ครับ
เอาไปครับมันเป็นไรนะครับมัน เป็นดอกไม้ธูปเทียนแล้ว
รอแม่ขาวจุดเทียนอยู่เนาะนะครับผม พี่บุญน้ำสวัสดีครับน้องพันธุ์หัวใจกอดกอดครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ อาจารณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโร วิสัทธัมมสารถิสัทธาเท อนุสานัง ภะคะวติ ภะคะวตาธัมโม โอ้ยขากล้องกล้องสั่นขากล้องสั่น
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชา สัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต
ภะคะวาอิติปิโสภะคะวา
ภะคะวาอะระหังสัมมา
โยมเอาผ้าไปเกณฑ์ได้ไหม ได้โยมเอาผ้าไปเกณฑ์ได้ไหม เราเอาผ้า
ยังอยู่
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา โตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ
เดิ นห่างไปนิดนึงเมื่อกี้เนี่ย Wi-Fi หาย ผมเดินไกล Wi-Fi ขาดนะครับเดินห่างโทรศัพท์